Welcome to Sky Plants. Wow! Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ ตามที่สัญญาเอาไว้นะคะว่าเราจะพามาดูเงินไหลบ้านๆที่มีติดด่างนะคะ มาดูกัน ตัวนี้นะคะ เราคิดว่าเพื่อนๆคงจะเคยเห็นตาม ทั่วไปเลยนะคะ ตามบ้านกำแพงบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือตามของเพื่อนบ้าน ข้างอาคารสำนักงานหลังบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มันพิเศษยังไง ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะคะ เงินไหลแบบบ้านๆนะคะ ที่ติดด่าง ทีนี้ถ้าเราเจอ สีด่างแปลกๆหลายๆใบแบบนี้นะคะ ตรงเนี้ย เพื่อนๆเห็นไหมว่าสองใบเนี้ยมันมีติดด่างเนอะ พอมันติดด่างแบบนี้เราก็คือตัดข้อพวกเนี้ย มาลองทำเลย มาลองชำเนี่ย ตัดตรงนี้ไปก็คืออย่างน้อยอะ สองใบเนี้ยมันด่างแล้ว เราก็มาลุ้นต่อไปใบที่3ใบที่4ด่างไหม แต่เนี้ยจากที่เราสังเกตอะทั้งกอของกอเนี้ยนะคะ ด่างดีๆ คือไม่ได้ด่างแบบจนเห็นชัดมากอะแต่ก็คือก็รู้เลยว่าแบบทั้งหมดอะทั้งกออะ คือมีติดด่าง นี่ ไม้ประหลาดของเรานั่นเองที่แบบแพทเทิร์น มันไม่เหมือนกันอะ เนอะ เห็นปะคะ อันนี้ก็ใช่ เห็นไหมตรงเนี้ย นี่ก็ใช่ อันนี้ก็มีเนี่ย ตรงบริเวณนี้ เห็นไหมคะ ขาวๆ นัวๆ อันนี้ก็ใช่ เห็นไหม ก็คือกอเนี้ยทั้งกออะ ดีหมด นะเห็นปะ พอทั้งกอดีนะคะ เราก็สามารถขยายพันธุ์ของต้นนี้ได้ คือต้นนี้ไม่ไก่กาละ สังเกตนะคะ ก็คือถ้าเรารู้สึกว่าพวก Syngonium ของเราอ่ะ มัน ต่างไปจากเดิม เพื่อนๆก็คอยสังเกตว่าใบที่2ใบที่3อ่ะเขา ก็ยังแบบมีความผิดปกติอยู่ไหม ก็คือมีความที่แบบมีด่างมีอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาอีกไหม ถ้ามีเราก็ตัดยอด ตัดข้อของยอดต้นนั้นเอามาชำได้เลย แล้วก็มาลุ้นกันต่อไป ถ้ามันด่างนิ่งก็คือให้ใบใหม่ก็ออกมาแล้วมันก็ยังมาติดด่างเหมือนเดิมก็คือต้นเนี้ยคือ work เลย ก็ใช้ได้ งั้นเดี๋ยวจะมาลองกัน เดี๋ยวคราวหน้านะคะ จะมาตัด ยอดของต้นนี้ไปนะเงินไหลบ้านๆเนี่ยแหละ ตัดยอดไปแล้วก็เดี๋ยวมาคอยดูสังเกตการกันนะคะว่าใบต่อๆไปของเขาจากที่เราตัดยอดไปแล้วเนี่ยเขายังจะมีลายเก๋ๆสวยๆแบบนี้ไหม นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็หมดละ เนี่ยต่อไปเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ทำคลิปแล้วเพราะไม่รู้จะทำอะไรดี ก็ จะ70คลิปแล้วอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไร คราวหน้าอาจจะพาไปตลาดต้นไม้ก็ได้นะแบบตอนนี้ราคาต้นไม้เป็นยังไงบ้างนะคะ จะได้แบบเอาไปเทียบกันเวลาเราซื้อที่ออนไลน์ว่าต่างกันเยอะไหม ชั่งใจดูว่าซื้อออนไลน์หรือว่าซื้อตามตลาดต้นไม้อะไรจะดีกว่าเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ